Subscribe กด Subscribe พุ่งทะยานไปสู่ 5,000 sub ทุกคนกลัวผีใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมก็กลัวผี นี่คือหน้าตาของผีที่ผมกำลังกลัวอยู่ ซึ่งผมก็เอามาจากอันไหนก็ไม่รู้แหละครับ แต่ผมก็ยังกลัวอยู่ เพราะว่าผมไปดูหนังผีนั่นแหละครับ ก็ผมก็ไม่คิดอะไรกับหนังผีนะครับ ก็ผมดูเล่นๆเฉยๆ แต่มีวันหนึ่งที่ผมต้องนอนแยกห้องกับแม่ กับพ่อ คือผมก็กลัวอยู่แล้วนะครับ ตอนที่อยู่กับแม่กับพ่อครับ พ่อกับแม่ไปนอนห้องอื่น ผมก็ยิ่งกลัวกว่าเดิมอีก แล้วน้องผมก็ยิ่งหลับเร็วอยู่ด้วย คือผมต้องอยู่เคว้งคว้างอยู่คนเดียว ซึ่งน่ากลัวมาก แล้วพ่อกับแม่ก็ล็อกประตูด้วยนะ คืออารมณ์ก็เหมือนประมาณกับอาจารย์เจนนี่ที่เห็นผีตลอดเวลาครับ ใช่ครับ ผมเห็นผีตลอดเวลา แค่มันมีจริงอยู่นะ ผมก็แค่จินตนาการเท่านั้นเอง คือตอนนั้นผมอนาถมาก คือ <sighs> พี่แล้วน้องพี่อะครับ อ๋อ นอนแบบว่าเข้าสู่โหมดความฝันอย่างเต็มที่แล้ว ตอนนั้นคือผมอยากหลับแบบน้องมากเลยครับ คือเอาหมอนมาแล้วผมก็หลับไปเลยอะ ตอนนั้นแต่ว่าความอนาถยังไม่จบเท่านั้นครับ คุณรู้จักเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ เออใช่ คุณก็ต้องรู้จักแหละ แต่ว่าที่บ้านผมอะตรงนี้มันจะเปิดอ้าใช่ไหมครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะตอนกลางคืนอะมันจะน่ากลัวมากเลยนะครับ ซึ่งพ่อก็มักจะใช้ผมไปเปิดน้ำทิ้งตลอด แล้วซึ่งผมก็กลัวมากจึงรีบมาเปิดแล้วก็เดินไปเลย หรือไม่ก็พาน้องมาด้วย แล้วผมก็ชิ่งไปเลยอะ โอเคครับใครที่กลัวผีก็บอกว่า แทะมือหน่อย โอเค หวังว่าจะแทะได้นะ คุณก็แทะหน่อย โอเค แทะแล้วใช่ไหม ถ้าไม่แทะ คือคนไม่กลัวผีใช่ไหมครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย